เรียบร้อยครับ รอบดึกส่งงาน Mu-X ลำแดงนะครับคันนี้ มาไกลเลยนะครับคันนี้ จัดล้อยางโชคนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียนะครับ ชุดปีกนกลูกหมากครบเซตนะครับ ครับ ล้อเป็น สามเจ็ด เอ็ม เค นะครับดำหยอดแดงนะครับ ยาง Toyo ST สามนะครับ สองหกห้าสี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ชุดโช้ค Profender นะครับ Queen Series หลัง piggyback นะครับ สปริง Profender Progressive นะครับ คันนี้โหลดสองนิ้วนะครับ แล้วก็ชุดปีกนกลูกหมากครบเซตนะครับ ล้อไม่แบะนะครับ ตรงๆครับกำลังดีครับ ดูทรงครับ คันนี้สองนิ้วนะครับ โหดำดุนะครับโหด หล่อๆครับ งามมากครับ ดูครับ สุดยอดครับ ขอบคุณมากนะครับโหให้เราดูแลนะครับ อ่า นี่โอ้โหคนยังหนาแน่นอยู่เลยครับให้ดูครับ โอ้โห ครับ โอเคครับ ครับจบงานนะครับ Mu-X นะครับฝากด้วยนะผลงาน Mu-X Fortuner นะครับทางร้านเรานะครับรับจบนะครับหล่อๆครับขอบคุณมากครับ